เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
10:10 น.รองโฆษกรัชดาเผยนายกรัฐมนตรีพอใจผลการพูดคุยสันติภาพจังหวัดชายแดนใต้เดินหน้าสร้างสันติสุขในพื้นที่ 10:25 น.มาดามหลีสรัลรัศมิ์ฟ้องอรรถวิทย์เป็นเรื่องจริงไม่กังวลโดนฟ้องกลับไม่นัดเคลียร์ใจขณะไม่หนักใจพรรคพลังประชารัฐตกเป็นเป้าวิจารณ์ปมร้อยเอกธรรมนัสปราศัยเดือดเลือกสสต้องมีเงิน 10:38 น.ราเมศควงอิสรพงษ์ลุยโค้งสุดท้ายเลือกตั้งซ่อมจังหวัดชุมพรใช้มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปทุกบ้านขอคะแนนเสียง 10:43 น. 2 มูลนิธิกู้ภัยเปิดศึกทะเลาะวิวาทยิงกันกลางกรุงพยานเล่าได้ยินเสียงปืนสนั่นคาดแย่งคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ล่าสุด 10:57 น.คณะกรรมการการบินพลเรือนมีมติขยายมาตรการบรรเทาผลกระทบสายการบินอีก1ไตรมาสหลังโควิดโอไมครอนระบาดหนักฉุดเที่ยวบินผู้โดยสารชะลอตัว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup